นา อันนี้ได้ อันนี้เมียสอง ตัวผู้หนึ่งนะคะ เมียสอง แม่ชุดนี้นะคะได้ ได้ลูกสี่ชุดแล้วนะคะ อ่าได้รอบละ เจ็ดโตแปดโตนะคะ โตเร็วมาก ค่อยๆขยายไปนะคะ ก็ให้กินกินยาหวานนะคะยาหวานอิสราเอล แล้วก็หัวอาหารแน่ หรือว่าจะเป็นมักซิดาแน่นะคะ แล้วก็ ผักบุ้งแกก็กินนะคะ แล้วก็เป็นมันตามที่เราหาได้ในสวนเฮาเนาะ หัวอาหารกะ ให้ก็ให้เธอให้เธอละกำเสร็จละพี่น้อง แล้วก็เสริม หญ้าหญ้าหวานไปพร้อม มักซิดาไปพร้อม นะแล้วแต่เฮาหรือว่ามังฮุ่งจะสิพี่น้อง กล้วยนะคะ เขาก็กินนะสำหรับหนู การเลี้ยงหนูนานะคะ แค่นี้ก่อนเด้อ